ครับพี่น้อง ห่างหนูครับแล้วครับมื้อนี้ห่างหนูคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ จะเสียอย่างนั้นพี่น้อง หาอยากหากินไป ห่างหนูครับ ห่างหนูไม้ไม้กับสีน้ำห้อยเก่าน้ำนะครับพี่น้อง ไม้ไม้เนี่ยไม้เก่าเนี่ย พอได้อยากได้กินครับ ไม้นี่สิคือว่าพี่น้อง รอลุ้นน้ำกันนะครับ ไปไปหาใส่กันครับเดี๋ยวมันสีคำก่อนครับ ไป พ่อหนุ่มคนนี้ เป็นของคุณแล้วนะ พันใหญ่ห้องพันยากันครับ
อืม อืมอืม
เมื่อวานบริมานำเลิกงานคำ
ได้หรือบ่ได้บ่ฮู้ได้ติ
โอ้
ตามบุญเราตามบุญวาสนาเราตัว ฟ้าตั้งให้มาได้แล้ว
คัน การหาอยากหากินมีได้มีบ่ได้หรอครับ
ฟ้าตั้งมาเด้
อืม มีมือมันมือบ่มัน <coughs> มันก็พอได้อยากได้กินนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมมาใส่ คิดประมาณนี้
ไปแล้ว ยังลุยลุยไปแล้วเห็นแต่สนไว้แล้วในพันใหญ่เฮา ไปพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับ เฝ้าใส่หาหมองใส่กันครับนี่คำก่อน ห้อยขวดพี่น้อง ยังไม่อยู่ครับห้อย ก็ยังเหลืออยู่ ใส่อ้อมฟังนั่นรถ ใส่อ้อมฟังนั่นละ ตะเวนพี่น้อง ครับพี่น้อง ไม้นี่ก็ใส่แล้วเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ถามมาเบิ่งอีก มื้อแลง มื้อแลงว่าสิออกมายามอยู่ครับ มาสิเป็นจั่งใด ซอยลุ้นซอยเชียร์เด้อพี่น้องเด้อ สิหิวหางบ่ครับมื้อนี้ สิหิวหางคือเพิ่นบ่ นี่ก็รอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไป ปูปลาขวกๆเลยพี่น้อง หมายที่สองครับ
ฟังนี่บ่ได้เบิ่งบ่
ไปอีกหมายหนึ่งพี่น้อง จวดจัด จวดจัดจวดจัด จะเป็นกับตำลงตำลงเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง จากใส่ครบแล้วครับสามไม้ เสียได้สามไม้พี่น้อง มาแดงมาลุ้นกันครับสองทุ่มครับผม สองทุ่มเจอกันไปเลย ตอนนี้ก็มาหอดไม้แล้วครับ ไม้เหลี่ยครับผม เป็นจังไหนนำไปเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ นำไปซอยรุ่นซอยเฮียเด้อครับเด้อ หนูยังบ่ออกบ่เนาะ มันเดือนไงเนาะ เงียบ ทางนี้ก็เงียบกริบ เงียบกริบ ใส่ว่าใส่ไปใส่เนี่ยวะ เงียบกริบพี่น้อง เอ้อ ให้เรียกเงียบกริบพี่น้อง เตือนง่ายหนูออกเด้อ ไป
เรื่องงานงบ
ไปเบิ่งน้องที่สองพี่น้อง สาหน่วยที่สองพี่น้อง เนี่ย
แล้วท่านนี่ออก เขาบอกออกเหรอ
ออกดึก
ออก
เดี๋ยวมันแจ้งหมด
ยำไม่ลงมัน ฮะ
ไปเซ่เลย
เงี้ยว่ะ
<laughs>
ฮะ ใส่ไม่หุ่นเหรอ
ยังไว้ไว้ไปพุ่น ใส่อยู่นี่สี่หาหลังบ่ ห่วงเพิ่นก็จักอยู่ไสเนี่ย พี่น้องครับ
ตำนี่
หมายสุดท้ายครับ หมายสุดท้ายเพียงใดไปรุ่นซอยได้อพี่น้องเด้อ หมายแรกหมายสองแฮวครับ ลงหมายที่สามครับผม เดือนก็ไงพี่น้อง หยุดมาเชียร์ซอยกันครับ บ่คือดังนี้ ดังนี้ก็บ่คือ หลังนี้ก็บ่คือ โอ้ย เป็นแนวนี้แล้วบัด หลังนี้ก็บ่ผ่าน เสียบไม่ก็นะ กินก็เกลียนเกลียนพี่น้อง เกียนผู้รู้ อืม หาบ่วงก็บ่เห็นเด้บัด บ่วงอยู่ไสแน่วะ อืมหลังนี้ผ่านบ่วงพี่น้อง โอ้ยแย่อยู่ ผ่านบ่วงกันนี้เสือวะ ขนยังค่าข้ออยู่นี่พี่น้อง เบิ่ง อืม แล่นขึ้นนี่ บ่วงไปใส่เบิดวะ นี่ก็บ่คือ อืม หลุดบ่วงตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยเซ็งเด้บัดนี้ ใช่เรื่องเดียววะ ฉันใช่เรื่องเดียว โอ้ยหนูรุดบ่วงตัวหนึ่งพี่น้อง อืมนี่ก็รอดบ่วงอีก โอ้ยรอดบ่วงกูดีไปเลยเนาะสูเนาะ อืม อืมรุดบ่วงไปตัวหนึ่งเลย เงึดเงึดเงึด โอ้ยก็ผ่าน โอ้พี่น้องหนูผ่านดวง อืม อ๋อกีกกีกเนี่ยบ่ กีกกีกจากหลังเนี่ยบ่ ใช้บ่วงไม่ได้ไปใช้เบิดวะ นั่งนี่ก็บ่คือ จะไปติดหลังเลยล่ะ มีแต่หลังบ่คือเด้ มันหมายที่สามที่เตียวบ่เนาะพี่น้อง หมายที่สามเตียวคักๆพี่น้องนี่ เอ้ย สุดเส้นนี้พี่น้อง เฮ้ย กีกกีกแน่ บ่กีกบ่กากเลย เป็นหนูซิ่งหน่อย เป็นหนูซิ่งหน่อย กีกกีก เออ กีกบ่กากเลย โอ้กีกบ่กากเลย กีกกีก กีกกีกบ่กีกบ่กากอีกแล้ว ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับ <coughs> ว่าสิ รอฮอดตีหนึ่งแล้วก็กู้เมื่อเลยครับ บ่ไหวครับหนาว หนาวแฮง นี่ก็หาตุ่มกลัว ก็สิกู้เมื่อเลยครับ รอบเมื่อหันนี่ก็พอได้ครับได้สองโตครับผม บ่ได้ถ่ายพี่น้องเมืองครับถ่ายว่าท่านเพราะว่าอีก อีกคนนึงเพิ่นไปได้มาอยู่ข้างน้อง ใส่คนละหม่องครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งฮอดบ้านครับ อันนี้ก็สิมากู้ครับไปครับ ไปเบิ่งว่า กู้บ่วงนี่มันสิได้จักหลังครับ เดี๋ยวมันมาครับผม ครับพี่น้อง
นี่มันเรียน
มากู้ที่นี่ก่อนครับ
เที่ยว ไม่เที่ยว เที่ยว
ลุ้นนำกันครับพี่น้อง กูบ่วงรอบนี้สิได้แต้ม เสียกันหนาวแล้วก็บ่ใส่
มีป่า
ข่อยละหนาวจนสั่นเลย เอาอย่างซื้อ ว่าพี่บ่าเขาบ่หนาวพี่น้อง พี่บ่าได้หนู
นี่ป่าในนู้น เนี่ยเรื่องมัน เอาไว้หอดอื่นว่าบ่แน่เนาะ
ขาดไม้แล้วหนาว
มันถึงเขา มันสี่มันก็หามาใส่บังละ
มันเบิดมันเบิด มันแซ่
มันก่อนต่อเขาเอง
อืม
โอ้ น้ำก่อนตัวสีมันคือ มันเป็นแบบนี้ทีนี้
ถอนเอาอีนี่บ่ทั้งพัน บ่ มันหันได้อีไส
อืม เยี่ยม
โอ้ เยี่ยมนี่
มันหลงทางเลยใส่อืม
อืม
หลงทางมาเลย ที่ใช่จริงๆตาม ตามหลังนี่จ้ะ
มันติดกันเลยนะ พี่น้องเสียงห้องพี่น้อง เสียงห้องเหียง เออหลังนี่แล้วมันหลุด
เร็วเร็วเร็วมันสิหลุด
อืมหลุดแล้วตัวนั้น
โอ้ยตีนตีนกูตีนกู
อืมหลังนี่แล้วมันหลุดมันเว้น
ใช่ละ
อ๋อเดี๋ยวช็อตเด็ดอยู่พี่น้อง
ตัวใหญ่
ช็อตเด็ดอยู่ครับ ช็อตเด็ดอยู่ครับ
ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ตัวใหญ่ดีวะ
อือก็ย้อนน้องหลุด
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
โอ้บักใหญ่เลย ใหญ่
บอกเอฟเลยพี่น้อง มันเด มันหลุดลงเลี้ยงนี่ นี่แหละใส่ขั้นนี้แต่ก็ขั้นนั่น
เอา
สองขั้น
กูเลย
ทั้งพี่เบิ้งหรอปะ
บ่บ่ต้องไปเบิ่งเบิ่งแต่ฟังคุณมาก เดี๋ยวไปไป ไปไปไล่ทางพุ่นก่อน
ไปไปได้นะหุ่นก่อน นี่แหละมันหลุดบ่วงพี่น้องมันหลุดบ่วงข่อย มันเรื่องนี่ มีอยู่นี่ ห้องกีกกีกว่ามึง
ไปคือจะเห็น
เอออยู่ละ กีกีจนได้ ห้องกีกีจนได้พี่น้องเฝ้าเรียนมาสั่นนี่ <laughs> สิไปไหนรอด เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งครับ
ว้ายของแท้
ครับพี่น้อง สรุปผลมื้อนี้ก็สามตัวครับ สามตัวบุเอฟเลยครับพี่น้อง หลังจากที่ออกล่ามา ออกล่ามาจักมือปะ สี่ สามสี่มือครับพี่น้องได้หนูประมาณสิบกว่าตัวสิบตัว นั่นเดี๋ยวสิให้ชมผลงานพี่น้องว่ามันสิตัวใหญ่บ่ สรุปยอดให้เบิ่ง ครับพี่น้อง สามตัวครับผม เพราะให้เบิ่งซ้ำนี้พี่น้อง
บ่
สามตัวครับเห็นคักบ่ได้ครับงั้น
เออมันตายกันเด้อ ตัดเลย
คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ การหาอยู่หากิน ของ คนอีสานบ้านเฮาครับ
ใจใจ
ใจยังผมมีครับ
หากิน ตามฤดูกาลพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะครับเนาะจำลาพาจากพี่น้องจำนี้นะครับ สวัสดีครับ